ชื่อจริงชื่อสุดารัตน์ ชื่อเล่นชื่อนาเดีย อยู่ม.1/7 เรียนเก่งมาก ในห้องมีผู้หญิง10 คนสวยสุด ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเรียนแต่มีปัญหาเรื่องผู้ชาย คุณแม่ไว้ใจอ่ะเวลามาเรียนคุณแม่ไม่ค่อยห่วงเรื่องเรียน เพราะว่า ออกบ้าน8 โมงเช้ากลับบ้านตี 1ทุกวัน ไม่ได้ไปไหนไกลไปแถวหยามซื้อคอนแทคเลนส์ บางทีก็ไปแถวแถวประตูน้ำเพราะว่าน้ำยาอุทัยทิพย์หมด คุณแม่บอกว่าวันเกิดคุณแม่จะซื้อบีบีให้ แล้วก็จะได้ iPhone 4 ด้วย อยากเล่น Facebook กับเพื่อนอ่ะอยากอัพรูปตลอดเวลา เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกคุณแม่ซื้อให้มีคนเดียวในโรงเรียนนะเนี่ยถ่ายรูปไม่ได้ ส่งข้อความก็ไม่ได้ โทรออกก็ไม่ได้ กิ๊กพกเก๋ๆ เรียนเก่งชอบเรียนทุกวิชาแต่วิชาที่ชอบที่สุดแล้วก็ได้เกรด 4ตลอดเลยวิชานาฏศิลป์ไทย แต่ไม่ใช่ลำไทยนะหมอลำ ไม่เคยงานวันเด็กงานกีฬาสีก็ไม่เคยไม่ได้ลำได้ลำตลอดอยากเห็นไหมล่ะ เอาตรงนี้เป็นเวทีแล้วกันเนาะ ขี้อายนิดนึง พร้อมนะ ปรบมือก่อนดิ ขำๆนะขำๆแต่อีกวิชาหนึ่งที่เรียนดีก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ เรียนเก่งมากเพราะว่าเป็นคนท่องสูตรได้ดีอ่ะทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะ H2O 2O 2S อะไรได้หมดเลย นี่ตอนเที่ยงแล้วพักเที่ยงก็ ไม่ค่อยไปชอบไปกินโรงอาหารเพราะว่าเพื่อนผู้ชายชอบมอง ก็เลยต้อง ห่อปิ่นโตมากินเอง มีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อวิทย์เขาก็ เรียนไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ก็ไม่มีเพื่อนผู้หญิง มัน ก็มาคบกับเราอ่ะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันแต่เราก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนสนิทเขาหรอกเพราะว่าเราเลือกได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็จะมาหรือยังเขาชื่อวิทย์ วิทย์วิทย์ วิทย์